กินยามะเร็งเต้านมค่ะ ยานี้สำหรับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะแรกหมอจะให้เป็นยาฮอร์โมนยานี้ต้องกินห้าปีนะคะ มะเร็งเต้านมระยะแรกเราไม่ได้คีโมนะคะ หมอก็ให้ยามากินนะคะ วันละหนึ่งเม็ดนะคะ จะกิน เวลาไหนก็ได้นะคะ ให้กินทุกวันครบห้าปี สำคัญนะคะ ทำอะไร ให้เรามีความสุขเข้าไว้นะคะ ทำอะไรสนุกสนุกเพลินเพลินไปเล่นแอปเล่นอะไรก็เล่นไปนะคะ สนุกสนุกร่างกายเราอย่ามีความเครียดนะคะ ถ้ามีความเครียดเมื่อไหร่นะคะ มะเร็งมันจะกินเราเออกินเข้าไปสะสมลามไปเรื่อยลามไปเรื่อยนะคะ ทำตัวเราให้แข็งแรงนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอให้กินน้ำต่อ ยานี้ไปที่ศูนย์มะเร็งเต้านมที่โรงพยาบาลวชิราลงกรณ์ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ ประกันสังคมเขาส่งตัวไปนะคะ เราไม่ได้เสียเงินอะไรนะคะ รักษาก็ใช้สิทธิประกันสังคมค่ะ ช่วย